ผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ จอมปลวกให้โชคนะครับ วันนี้เราเจอ คนท้องนะครับว่า ท่านจะให้ไหมครับให้โชคไหมครับ เจอเลขอะไรตัวเลขมงคลอะไรไหมครับ
มันก็ไม่เห็นเลยนะพี่แต่ว่า เนี่ย
ครับ
ที่เขาทาไว้ก็เห็นแค่4 กับ 7เอง
อ๋อเห็นแค่4กับ7ใช่ไหมครับ
มานั่งว่าก็เห็นแหละ4 กับ 7
อ๋อเห็นแต่4กับ7นะครับเนี่ยครับ4กับ7นะครับเห็น4 7อันนี้เราถามจาก คุณแม่นะครับ
ก็ลุก
คุณแม่ บ้านผมเอาว่าแม่ม่านนะครับแม่ม่าน แม่ม่าน แม่ม่านบอกว่าเห็นเลข47นะครับ
เห็นไหมเจ ทำไมพี่เห็นแค่มาถึงเห็นเลยเลข4กับเลข7
อ๋อมาถึงเห็นเลยนะครับ นะครับ
แต่4กับหัวเลยนะ โห
โอ้4กลับหัว
<laughs> ใช่
อ๋อครับ47
เนี่ยตรงเนี้ย ดูนะเนี่ย
ตรงไหนพี่
เนี่ย เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้4 เนี่ย7
โอ้พี่เราเห็นแต่ว่าข่อยนี่ ขนาดข่อยสองตาละบ่เห็นเนาะพี่แกสี่ตาครับก็เลยเห็น47นะ
6ในท้องปะ
อ๋อ6 ในทอง6ตานะครับนี่6ตามองเห็น47ครับคุณผู้ชม7มาแรงครับ7เนี่ย7เนี่ยมาแรง
งั้น เห็นไหมพี่เหมือนพี่นะ
นะครับ
พี่เห็นไหม
พี่เขาเจอ47เนาะ นี่ครับเป็นเลขมงคลนะครับเลขมงคล จะไปใช้ต่ออะไรก็ได้นะครับเป็นเลขมงคลนะครับ เราไม่ได้ใบหวยนะครับอันนี้ เลขมงคลครับ47
เขาบอกว่าแกะยังไงวะ ไม่เห็นเหมือนแกะเลยเนาะ
ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนนะ
เหมือนพระพุทธรูปเนาะ
ถ้าแกะใช่ใช่ถ้าจะแกะเขาบอกว่าเหมือนแกะสลักแต่ไม่น่าใช่
แล้วไม่ใช่ไหมครับ
ถ้าแกะสลักมันคงไม่อย่างนี้หรอก
เนาะ ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมครับ คุณยายเห็นไหมครับ
ก็มาเจอมาหลายคนก็เจอหลายเลขอย่างว่าดวงใครดวงมัน
<laughs> อ๋อ ดูชัดๆนะครับ ชัดๆ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ มาจากอำเภออะไรครับ
อำเภอศรีณรงค์ค่ะ
โอ้อำเภอศรีนรงค์ มาจากอำเภอศรีนรงค์สิไปตามหาบักเมลอนอยู่อำเภอศรีนรงค์พอพี่น้อง
เห็นไหมพ่อปู่
ช่วงนี้ที่ศรีนรงค์ก็มีเมลอนมีแตงกวามีถั่วออกเยอะนะครับ ศรีนรงค์ เอาครับโศกหมาน โศกไผ่หมานมันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เหลือเชื่อนะครับแต่ว่าต้องเชื่อนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ <laughs> ดูคักๆนะครับ ดูคักๆ 47 เห็น 47 นะครับ เอาขอบคุณ FC แฟนคลับสำหรับ EP นี้นะครับ เห็นเลข 47